สวัสดีค่ะ มาพบกับมิกะทาโร่นะคะ การดูดวงนี้ไม่ได้เจาะจงตัวบุคคลนะ อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างก็ขอให้รับแต่สิ่งดีๆไปนะคะ วันนี้เราจะมาดูดวงความรักของชาวธาตุน้ำนะคะ ชาวธาตุน้ำคือชาวราศีมีนกรกฎพิจิกค่ะ ประจำเดือนพฤษภาคม 2568 นะคะ เรามาอัปเดตสถานการณ์ความรักความสัมพันธ์นะคะ เริ่มต้นที่พลังงานของชาวธาตุน้ำก่อนนะ ไพ่ใบแรกขึ้นมาค่ะ The World 10 ดาบ The Moon ค่ะ ก็เปิดปฐมฤกษ์ด้วย ความแบบอาจจะพบเจอกับเรื่องไม่สบายใจอึดอัดใจค่ะ เรื่องกังวลใจกับคนรักกับความสัมพันธ์เนาะ ที่ผ่านมาค่ะ ในหลายๆคู่ค่ะ มันเหมือนกับว่าความสัมพันธ์ก็ปรับกันมาสักพักหนึ่งแล้วอะแต่มันก็ยังมีอะไรบางสิ่งบางอย่างอะค่ะ ที่คุณยังต้องการให้เขาปรับอยู่ หรือบางครั้งบางทีมันก็เป็นอะไรที่ ยังต้องเรียนรู้ยังต้องศึกษากันอยู่อะค่ะ The Moon นะคะ Eight of Pentacles Eight of Wands นะคะ Wheel of Fortune The High Priestess Nine of Cups นะคะ The Empress และ 4ถ้วยค่ะ โอเคค่ะ สำหรับพลังงานของชาวธาตุน้ำนะคะ ช่วงที่ผ่านมาในหลายๆคนค่ะ ในหลายๆคู่เนาะ เป็นช่วงเริ่มต้นความสัมพันธ์ที่จริงจัง เป็นช่วงที่ตัดสินใจที่จะไปต่อในความสัมพันธ์นี้แบบยาวๆจริงจังชัดเจนค่ะ เปิดตัวคบเป็นแฟนกันเนาะ ก็ถือว่าที่ผ่านมาได้เรียนรู้กันมาสักพักหนึ่งแล้วมั่นใจกันแล้วอะค่ะ และในหลายๆคู่ค่ะที่คบกันมาแล้วสักพักหนึ่งก็จะรู้ว่า มันมีอะไรที่ยังต้องปรับกันอยู่เนาะ ในตรงนี้ค่ะ เขาเป็นคนที่ใช่สำหรับคุณ คุณรู้สึกเลย คุณมีจิตสัมผัสได้เลยว่าเขาคนนี้แหละ ที่คุณตามหามานาน เขาคนนี้ที่มาเติมเต็มสำหรับชาวธาตุน้ำนะคะ มีเกณฑ์ค่ะ มีเกณฑ์การเดินทาง มีเกณฑ์การออกทริปกระชับความสัมพันธ์ค่ะ ระหว่างคุณกับคนรักเนาะ หรือว่าได้เดินทางร่วมกันนะคะ ในช่วงเดือนนี้ และก็อาจจะพบเจอกับเรื่องที่ไม่สบายใจ เรื่องที่กังวลใจ เรื่องที่เหมือนความรู้สึกคุณมันสัมผัสได้ว่าเขามีอะไรปิดบังซ่อนเร้นคุณอยู่ เขามีอะไรที่เหมือน ทำให้คุณ หวาดระแวงอะ รู้สึกได้ถึง ความไม่ชัดเจนตรงนี้ค่ะ แต่เหมือนกับว่าก็ยังไม่ได้พูด ยังไม่ได้คุย หรือยังไม่ได้ ได้คำตอบจากเขานะ เหมือนในหลายๆคนค่ะ ชั่งใจในใจมันมีความรู้สึกลึกๆอะ ว่ามันเหมือนกับ เขายังมาไม่ 100% เขายังไม่เต็ม 100% สำหรับคุณนะ แต่ยังไงแล้วเขาก็ยังเป็นคนที่พิเศษสุดสำหรับคุณ เป็นคนที่คุณรู้สึกว่า ยังมีอะไรหลาย ๆ อย่างที่คุณ พยายามที่จะปรับพยายามที่จะจูนกับเขาอะเพราะว่ายังไงแล้วชาวธาตุน้ำอะค่ะ ถ้าได้หลงรักใครแล้วได้ตกหลุมรักใครแล้วอะเต็มที่กับความสัมพันธ์อยู่แล้วเนาะแล้วก็เป็นฝ่ายที่จะยอมปรับตัวเข้ากับคนรักอะค่ะ คุณเป็นคนที่ถ้าได้รักใครแล้วจะ เขาเรียกยอมทำทุกสิ่งทุกอย่างอะเพื่อจะประคับประคองความสัมพันธ์นี้ไว้เนาะ สำหรับชาวธาตุน้ำตัวคุณเองก็ถือว่าเป็นคนที่เต็มที่กับความรักแล้วก็เป็นคนที่เขาเรียก perfect คนหนึ่งเลยทีเดียวอะค่ะ ในตรงนี้เนาะมันก็เลยเหมือนกับว่า อาจจะ มีเขาเรียกอะไรอาจจะมีคนเข้ามาแอบปิ๊งแอบชอบ ในช่วงเดือนนี้อาจจะมีคนมาบอกรัก ในตรงนี้เป็นไปได้ค่ะ แต่ก็เป็นไปไม่ได้ที่ชาวธาตุน้ำจะเปลี่ยนใจง่ายๆเนาะมันก็ถือว่า เป็นเสน่ห์ของชาวธาตุน้ำที่ยังมีพลังงานดึงดูด ให้คนอื่นๆเข้ามาอยู่ค่ะในตรงนี้นะ สี่ถ้วยขึ้นมาปิดท้ายค่ะ ก็อาจจะมีเรื่องงอนน้อยน้อยใจกับคนรักเกิดขึ้นได้เนาะในช่วงเดือนนี้อย่างที่มิกาบอกเนาะเพราะว่ามันอาจจะเกิดเรื่องราวที่ทำให้ หวั่นใจหวาดระแวงค่ะ หรือในหลาย ๆ คู่ค่ะ ความสัมพันธ์อาจจะยังรู้สึกว่าไม่ชัดเจน หรือแบบอาจจะเจอตามโซเชียลเนาะยังมีคนมาเตาะยังมีคนมาขายขนมจีบเขาอยู่อะค่ะในตรงนี้มันก็อาจจะเกิดเรื่องไม่สบายใจเกิดขึ้นเกิดเรื่องกังวลใจเกิดขึ้นในช่วงเดือนนี้เนาะแต่โดยหลักๆแล้วก็ยังมีการออกทริปกระชับความสัมพันธ์นะความสัมพันธ์ก็ ถือว่าเป็นไปได้ด้วยดีในระดับหนึ่งแต่ความคลุมเครือไม่ชัดเจนความไม่สบายใจก็อาจจะเกิดขึ้นได้เช่นกันนะคะสำหรับชาวธาตุน้ำนะคะในช่วงเดือนนี้ โอเคค่ะเรามาดูกันนะคะว่าเขาคิดอะไรอยู่เอ่ย10เหรียญ2ไม้นะคะ2ดาบ The Hierophant นะคะและ Eight of Wands ถามว่าเขาคิดอะไรอยู่เหมือนกับว่าเขาอาจจะเป็นคนที่เคยอกหักผิดหวังมาหรือเพิ่งอกหักผิดหวังเรื่องความรักมาค่ะแล้วเหมือนแผลใจเขาอะมันยังไม่สนิท มันก็เลยยังแบบ อาจจะมี แวบๆอาจจะมีความรู้สึกที่ไปนึกถึงคนเก่าในตรงนี้ค่ะ หรือนึกถึงเรื่องราวความเสียใจความผิดหวังที่เคยเกิดขึ้นในอดีตนะคะ ความรู้สึกของเขาตอนนี้เขาก็เหมือนกับ ในใจของเขามันยังแบบว่าไงใจตัวเองเขาใจตัวเขาเองอะมันยังไม่ 100% จริงๆเขายังรู้สึกว่า ยังมีอะไรหลายๆอย่างที่เขายังต้องจัดการตัวเองอยู่ยังมีอะไรหลายๆอย่างที่เขายังต้องตอบหัวใจตัวเองอยู่อะค่ะเกี่ยวกับความสัมพันธ์ระหว่าง ชาวธาตุน้ำกับเขาในตอนนี้ถามว่าเขาชอบคุณไหม เขาชอบคุณนะ เขาอยากเริ่มต้นความสัมพันธ์ครั้งนี้กับคุณ แต่ว่าในใจของเขาอย่างที่มิกาบอกอะ บางทีบางครั้งอะค่ะ เขายังเจ็บกับเรื่องเดิมแผลเดิมอยู่ ยังเจ็บกับคนเก่าอยู่ แล้วเหมือนกับเขากลัว รู้สึกว่า ไม่กล้าที่จะเปิดใจ 100% กลัวความผิดหวัง กลัวความเสียใจที่จะเกิดขึ้นเช่นกันนะคะ10ถ้วยเนาะ The Emperor 5 ดาบ เพราะเหมือนเขาก็คิดนะคะว่าตัวเขาเองก็เป็นคนหนึ่งที่เหมือนเป็นคนมีอีโก้สูงเช่นกัน แล้วเป็นคนที่ไม่ชอบให้ใครขัดใจนะ แล้วเป็นคนที่วางแผนอนาคตเรื่องความรัก ไม่ว่าจะเป็นเรื่องครอบครัวเรื่องความรัก หรือว่าเรื่องตัวเขาเองอะเป็นคนที่มีแบบแผนในการใช้ชีวิตนะคะ Page of Pentacles เหมือนคิดตัดสินใจทบทวนตัวเองอยู่นะว่า จะไปต่อแบบกับชาวธาตุน้ำแบบจริงจังขนาดไหน หรือว่าจะไปได้จริงจังขนาดไหน ถามตัวเองค่ะว่าเขาจริงจังกับคุณแค่ไหน เขาพร้อมที่จะไปต่อในความสัมพันธ์นี้แบบ จริงจัง 100% ไหม แต่ถ้าถามว่าเขามีใจให้กับคุณไหม เขามีใจให้กับคุณนะ แต่มันเหมือนกับ เขาก็รู้สึกว่าเขากับคุณมันมีอะไรหลาย ๆ อย่างที่ยังขัดกันอยู่นะ เพราะว่า ด้วยตัวเขาเองเป็นคนจริงจังกับความสัมพันธ์เช่นกันนะคะ เหมือนกับถ้าจะคบใครแบบจริงจังเขาก็ต้องมั่นใจ เหมือนกัน มั่นใจเช่นกันเนาะ ความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณน่ะค่ะ เขาก็มองว่าคุณเป็นคนเก่ง คุณเป็นคนที่ โอเคคนหนึ่งเลยแหละ เป็นคนที่พร้อมที่จะรับฟังทุกสิ่งทุกอย่างที่ เหมือนกับเวลาเขามีปัญหาอะไรเขาสามารถปรึกษาคุณได้ในตรงนี้ เขาก็มีความรู้สึกผูกพันกับคุณเช่นกันนะ แต่ว่า เขาก็รู้สึกกดดันกับชาวธาตุน้ำในบางเรื่องเหมือนกันนะคะ มันก็เหมือนกับความไม่สบายใจความกังวลใจที่เขามีต่อคุณในอาจจะเป็นนิสัยบางอย่าง อาจจะเป็นแบบ ทัศนคติในบางมุมบางข้อที่ยังแบบต้องปรับกันอยู่อะ แต่เขามองว่าเขาอยู่กับคุณแล้วเขาไม่ต้องเก๊กฟอร์มอะไรมากมายอะเขาเป็นตัวของตัวเองเมื่อได้อยู่ใกล้กับชาวธาตุน้ำเนาะ ในตรงนี้ค่ะก็เป็นเสน่ห์ของชาวธาตุน้ำนะ ที่ผูกมัดใจเขานะ ความรู้สึกของเขา เขารู้สึกผูกพันกับชาวธาตุน้ำนะ เขารู้สึกว่ามันมีเซนส์อะบางอย่างที่ ทำให้รู้สึกได้ว่าเขามีความผูกพันกับคุณ เขารู้สึกผูกพันกับคุณนะ เขาจะตัดสินใจไปต่อความสัมพันธ์นี้แบบจริงจังไหมเอ่ย 7ดาบค่ะ 3ดาบค่ะ Nine of Cups The Tower และ The Star มันเหมือนกับว่ามีโอกาสที่จะมีปัญหาเรื่องมือที่3แล้วทำให้เกิดความวุ่นวายในความสัมพันธ์ทำให้มีการยุติความสัมพันธ์กันไป แต่สุดท้ายก็มีโอกาสที่จะได้กลับมาคุยกันใหม่ กลับมาเริ่มต้นกันใหม่ค่ะ มันเหมือนเป็นจังหวะช่วงเวลาของชีวิตช่วงเวลาของความสัมพันธ์เนาะ โอเคค่ะ เรามาดูกันนะคะว่าอนาคตความสัมพันธ์จะเป็นอย่างไรต่อไปเอ่ย Nine of Swords ค่ะ 5 เหรียญนะคะ Page of Cups The Star ค่ะ 5 ดาบ 3 ไม้ King of Wands นะคะ Justice 10 เหรียญค่ะ และ The Fool พลังงานคงวนเวียนอยู่ในความสัมพันธ์ที่อาจจะยัง ไม่ราบรื่น 100% เนาะ ถามว่าคบกันได้ยาวไหม คบกันได้ยาวค่ะ แต่ว่าระหว่างทางมันก็อาจจะมีเรื่องของการปรับตัวแหละ เพราะว่าใน อย่างที่บอกค่ะ เขาก็เป็นคนที่มีอีโก้เนาะ ชาวธาตุน้ำก็อาจจะมีมุมที่ยังขัดกับเขาอยู่ ยังคงต้องปรับกับเขาอยู่ เรื่องราวทะเลาะกันหงุมหงิม เขาเรียกอะไรนะ ระหองระแหงก็เกิดขึ้นได้อะค่ะ แต่ก็ยังคงรัก ยังคงอยากที่จะไปต่อในความสัมพันธ์ ยังคงประคับประคองความสัมพันธ์กันอยู่เนาะ โกรธกันไปเลิกรากันไปก็จะมีโอกาสที่จะกลับมา return คืนดีค่ะ กลับมาเริ่มต้นกันใหม่เนาะ เพราะยังไงแล้วมันตัดกันไม่ขาดค่ะ มันเหมือนเป็นช่วงเวลาที่คุณกับเขาต้องพัฒนาความสัมพันธ์ ต้องคอยปรับตัว ต้องคอยเรียนรู้กันนะ แต่ก็ถือว่าไปกันได้ค่ะ อาจจะมีปัญหาบ้าง มีอุปสรรคบ้าง ก็ยังพร้อมที่จะไปต่อในความสัมพันธ์นี้เนาะ เหมือนไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นในวันข้างหน้า ขอแค่วันนี้มีกันและกันเนาะ ขอแค่คุณยังมีเขาอยู่ข้างๆกายอะค่ะ คุณก็พร้อมที่จะปรับตัวเข้ากับเขา พร้อมที่จะไปต่อกับเขาคนนี้เนาะ ด้วยพลังงานของความรักค่ะ ก็ถือว่าเป็น สตอรี่ความรักความสัมพันธ์ที่ชาวธาตุน้ำจะต้องเจอเนาะในช่วง ของเดือนพฤษภาคมนี้และในช่วงของอนาคตของความสัมพันธ์นะคะ โอเคค่ะ ยังไงแล้วมิกะก็ขอให้ชาวธาตุน้ำนะคะ ราศีมีนกรกฎพิจิกนะคะ สมหวังในความรักนะคะ แล้วกลับมาพบกับมิกะทาโร่ได้ใหม่นะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ